สวัสดีค่ะ AIS โรบินสันศรีสมานนะคะ วันนี้จะมานำเสนอ A535G นะคะ A535G 7 เก่งไม่กักนะคะ เก่งที่ 1 นะคะ จะเป็นเก่งเรื่องกล้องและกันสั่นนะคะ เก่งที่ 2 จะเป็นเก่งกันน้ำ เก่งที่ 3 นะคะ จะเป็นเก่งเร็วแรงเรื่องชิปเซ็ตนะคะ แล้วก็เก่งที่ 4 จะเป็นเก่งแบตอึด เก่งที่ 5 นะคะ จะเป็นเก่งจอลื่นนะคะ แล้วก็เก่งที่ 6 จะเป็นเก่งโชว์ เก่งที่ 7 นะคะ จะเป็นเก่งการเชื่อมต่อนะคะ เรามาดูเก่งที่ 1 กันเลยนะคะ เก่งที่ 1 นะคะ จะเป็นเรื่องกล้องและกันสั่นนะคะ ด้วยกล้องคุณภาพสูงนะคะ อยู่ที่ 64 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับ Super AI กล้องระดับโปรนะคะ มาพร้อมกับเทคโนโลยีกันสั่น OIS นะคะทำให้สวยสดไม่เบลอนะคะ เก็บทุกรายละเอียด ตัวกันสั่นนะคะ มาพร้อมกับตัวเลนส์กล้องหลังนะคะ ไม่ได้มาพร้อมกับซอฟต์แวร์ แล้วก็เก่งที่ 2 นะคะ จะเป็นเก่งกันน้ำ สวยปังไม่กลัวเปียกนะคะ วิ่งงานได้ไม่กลัวฝน ด้วยมาตรฐานกันน้ำ IP67 นะคะ สามารถกันน้ำลึกได้1.50 เมตรนะคะ ในเวลา 1 ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็เก่งที่ 3 นะคะ จะเป็นเก่งเร็วแรงด้วยชิปเซตการประมวลผลเป็น Exynos 1280 นะคะ ชิปเทพขนาด 5 นาโนเมตร ประหยัดพลังงานนะคะ แล้วก็ระบายความร้อนได้ดี มาพร้อมกับแรม Plus ลูกค้าสามารถอัพแรมได้สูงสุดถึง 16 จิกนะคะ แล้วก็สามารถใส่ SD card ได้ถึง1 TB ตัวนี้รองรับสัญญาณ 5G ด้วยนะคะ แล้วก็เก่งที่ 4 จะเป็นเก่งแบตอึด ตัวนี้ให้แบตเตอรี่อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะคะ เล่นเกมดูหนังได้ตลอดทั้งวันไม่ต้องหาอุปกรณ์ชาร์จเสริม มาพร้อมกับระบบชาร์จไวอยู่ที่ 25 วัตต์นะคะ ชาร์จเพียง 30 นาที ได้แบตเตอรี่อยู่ที่ 50% นะคะ เก่งที่ 5 จะเป็นเก่งจอลื่น จอยักษ์นะคะ อยู่ที่ 6.5 นิ้ว กล้องหน้าจอตัวนี้อยู่ที่ 6.5 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับ Super AMOLED อยู่ที่ 120 เฮิรตซ์ สามารถไถฟีดลื่น เล่นเกมได้สนุกนะคะ เก่งที่ 7 เอ้ย เก่งที่ 6 นะคะโทษทีจะเป็นเก่งโชว์ ตัวนี้นะคะ เพลิดเพลินไปกับรูปภาพที่สวยสดงดงามกับการถ่ายภาพของ Galaxy A535G นะคะ แล้วก็เก่งที่ 7 จะเป็นเก่งการเชื่อมต่อด้วย Quick Share นะคะ สามารถแชร์ไฟล์แบบไร้สายนะคะ ไปยัง Galaxy ต่างๆ ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะไฟล์เล็กไฟล์ใหญ่รูปภาพวิดีโอ สามารถแชร์ด้วย Quick Share ได้เลย เก็บทุกรายละเอียดแล้วก็ขนาดไฟล์ได้อย่างสมบูรณ์แบบครบถ้วนนะคะ ไม่ว่าไฟล์ใหญ่แค่ไหนก็สามารถ สะดวกสบายและมีฟีเจอร์ใหม่ๆ อีกมากมายนะคะ แล้วก็ทาง AIS โรบินสันศรีสมานนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะสำหรับลูกค้า Best Buy ก็คือลูกค้าปัจจุบันจากทางค่าย AIS นะคะ ลดสูงสุดอยู่ที่ 4,510 บาทนะคะ ลูกค้าใช้โปรโมชั่นเพียง 899 ลูกค้าจะได้รับส่วนลดอยู่ที่ 4,510 บาทเลย ใช้โปรโมชั่น 899 ได้เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดอยู่ที่ 90 จิก โทรฟรี AIS ได้ 24 ชั่วโมงฟรีนะคะ แล้วก็โทรฟรีนอกเครือข่ายอยู่ที่ 70 นาทีนะคะ ยังไงหนูก็ขอฝาก A535G ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของลูกค้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ